พวกนี้มันเป็นของอุทยาน
เราไม่รู้พี่เราไม่รู้ว่า น่าใช่แหละที่เรามอง
เดี๋ยว
อืม
เราก็ไปหักศอกตรงท่อ
ใช่โอเคเอ้ยเหมือนกับแม่นุ่งหว่า
ใช่ ผมจำไม่ได้
หัวแรงหัวพิษหัวเหวี่ยงก็จำได้อยู่
ก่อนถึง แม่โคครับ
เออจะดูครับครับครับไปพี่ยังอยู่ครับยังอยู่เห็นไหมครับ เห็นยัง แมคโครนู่นไงยังขุดอยู่ข้างในนั่นไงนู่นน่ะ แมคโครอยู่ครับ พี่ระวังคนนะคนมันจะหนีเปล่า พี่อย่าถือหน่อยผมเชื่อ
ไอ้พี่พอลลี่ผมแชร์ไปในไลน์พี่พอลลี่แล้วเด้อ
นี่ครับรอยแมคโครเนาะ
ไม่น่ามันถึงไม่ยอมมา
ใช่ไงผมว่าแล้วทำไมถึงไม่ออกมา ไปเร็วมากเลยนะ
ว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้
ฮะ เพิ่งออกไปเหรอ
ถ้าจะตามฝั่งนู้น
เนี่ยอย่าเพิ่งออกไปเนี่ย
มันมาตั้งแต่ทีแรกก็ได้แล้ว
มัวแต่ช้าครับ
มันก็บอกแล้วไงว่ามันลีลา ว่องหาบางไฟมันก็ออกไปใส่วง ไม่เห็นรถเคลื่อน มันเคลื่อนไปแถวนี้
มัน แมคโครสีเหลืองค่ะแมคโครสีเหลือง
แมคโครสีเหลืองตรงนี้วอลเลยพี่วอลสกัดเลย
ฮัลโหลพี่ทำงานอยู่
เมื่อกี้เรามาเห็นตรงนี้นะ
ใช่มันอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้เรามาเห็นตรงนี้
ตอนนี้เราเข้ามาทางนี้
ใช่เราเข้ามาตรงนี้
ใช่
ห้องเขาได้ทางครับนี่
ตอนนั้น
ได้สองทางครับ
มีทางนี้กับทางที่เราเข้า
เพราะทางนี้เราไม่จอดรถมัน
ใช่
แสดงว่ามันออกฝั่งนู้น
แปลว่ารถมันยัง เคลื่อนออก เคลื่อนหลบอยู่แถวนี้
หลบไหมอ่ะ ดูก่อน
นี่สิครับเป็นเจ้าที่ป่าไม้ไม่ใช่ง่ายๆนะ ผมบอกเลย
วงไปวิ่งวง ใครวิ่งไปน่ะ ดูใครวิ่งออกไป
ใครวิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เอาบอกเขาวิ่งตามรถเลยตามดู ทำไมเขาวิ่ง
ไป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  นี่ครับรอเขามานี่ โอ้ย ไปพี่ครับไปครับ เนี่ยรอยเขามานี่ครับ
ฮัลโหล มาฮอดแล้วบ่ครับ
ไว้มันกกแยงมันกกตูม คือกกตูมบ่
กกตูมครับ
โอ้เทศบาลกกตูมล่ะเลี้ยวขวาตรงขามเทศบาลเลย แล้วมาอีกประมาณ2 กิโลกว่าหอดมุมสวนยางเดียวสามอีก
เดี๋ยว
พ่อ
ฮะ
พ่อ
วอได้ไหมพี่ สกัดจับได้ไหม
ฮัลโหล
วอหน่อยผมจำได้อยู่
วอมันจะสั้นหน่อยดิ ต้องให้
ประมาณ3 กิโล
บกปตส
เลี้ยวขวามาถึงหน้าเทศบาลกกตูมแล้วก็เลี้ยวขวา
ดี3,000ท่านนะครับ
ลอยไปนี่ใช่ไหมพี่เนี่ย
เราไปเยอะเพราะว่าข้างหน้ามันมีรอยกิ่งยางหักอยู่
ที่เรามานะ
ใช่มันมีรอยกิ่งยางหักตามทางอยู่
แล้วก็เลี้ยวขวา
มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
น่าอยู่แถวนี้แหละครับ บอกแล้วใช่ไหมเห็นไหมครับผมบอกแล้ว
มันไปตรงนี้
ทำไมเขาถึงช้าล่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวไปอีกประมาณ2 กิโล
มันนอนอยู่นี่นี่นี่
นี่ที่นอนนี่ไง
มันขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย
เลี้ยวขวาเลยตรงข้ามมันเป็นทางข้ามสามฉากเห็นไหม ตรงข้ามแล้วก็เลี้ยวมาเลยเลี้ยวขวา ตรงข้ามกับโรงซอยห้องน้ำเขาบอก
มันไม่กล้าไปผิดเลยแสดงว่ารีบมาก
ตรงข้ามพระจากท่านกิโล
มีคนโทรบอก
ตรงข้าม
ไม่เกี่ยวกับไลฟ์สดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ติดตาม YouTube ผมหรอก
เลี้ยวขวา
ไม่เกี่ยวกับไลฟ์สดหรอกครับ น่าจะมีการโทรบอก
อ้าวอยู่ขวาก็เรียนอยู่ซ้าย ถ้ามาจาก สามแยกเลย เทศบาลอยู่ซ้ายมือ มาเส้นไหนกันเนี่ย ต้องของกันล่ะ
ผมว่าได้ไหมถึงช้า
วิ่งตามแมคโครไม่ทันเลยนี่
แมคโครล่องหนครับ
มาก็ถึงมาอีกประมาณ2 กิโล ครึ่งแล้วก็มาเจอมุมสามแยกสวนยางเลี้ยวขวา พี่ออกมาจากหน้าโรงพักนานหรือยัง มาอีกกิโลนึง เลี้ยวมาเลย นับจากนั้นมาประมาณ 2,700 เมตร
ไม่ต้องรีบพี่
เลี้ยวขวา
ค่อยเดิน
ตรงข้าม ถูก
เหนื่อย
มาอีก 2,700 เมตรเลี้ยวขวา มาเจอ พวกฟ้าเขาเรียนที่อย่างไร ไฟแดงเสือเหลืองแดง มีคนใส่เสื้อขาวขาวไม่อยู่คน
อิสระป่ะ
ไม่ใช่
มีอิสระอิสระ
แต่ที่ผู้ชายไม่อยู่คน ที่บ้ากูตามทำไมคุณทำแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่ข้างหน้ามันน่าจะหลุดไอ้นี่ไปแล้ว
น่าจะออกจากที่เรามาพี่
น่าจะสายเดี๋ยว อย่างนี้ที่หน่วย
จริงก็ไอ้จริงนี่ไปทางข้างไป
เมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งที่ใส่เสื้อแขนสั้นอะ ชื่ออะไรอยู่ไหน
พี่ต่อครับอยู่ข้างล่างน่าจะจับพิกัดรอบแปลงหรือเปล่า
เพราะเดี๋ยวต้องไปทำตรวจยึดพื้นที่ป่ะต้องไปดูก่อนว่ามีคอรชไหม
นั่นแหละครับต้องให้พี่คนนั้นเช็ค
ไปอีกกิโลหนึ่งไป อีกกิโลกว่าไปอีกกิโลหนึ่ง
เฮ้ยไปนี่มึงเดี๋ยวไปเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูที่แปลงดีกว่า รอยเพิ่งออก
ใช่รอยเพิ่งออกพี่ผม มันต้องมีคนโทร ผมบอกแล้วไง
ไม่ใช่ไปเจอเราบ่
ไม่เจอครับเพราะผมไม่เห็นผมไม่เห็นเลย
ออกไปประมาณสักถึง30 นาทีนี่
น่าจะเพิ่งออก
สกัดจับได้ป่ะ
มันหัวใส่ ว่ามันจะขวางพื้นที่ผมนะ
โอ้
คนเจ้าของดีๆตรงนี้ต้อง
เราจะมีคนโทรบอกมันเนี่ย
มีคนโทรบอกมันผมบอกแล้วไง
มันออกได้สองทางอยู่แล้ว
โอ้ถ้ามาทีแรกก็เรียบร้อยไปแล้ว ที่ผมไปแจ้งแต่ทีแรกมาก็จบแล้ว
รอ
รอ
ถึงมุมสามแยก
รอ
รอเลียก่อน
มาเรื่อยๆเลยประมาณ2 กิโล 2,700 เมตรจากเทศบาล มาตามทาง 2,700 เมตร มาเจอสามแยกมุมสวนยาง มีเสาเล็กๆแล้วมีไฟโซลาร์เซลล์ข้างประมาณ
แล้วมันทำมันกดทำเพื่ออะไรพวกนี้
ไม่รู้ไง
เลี้ยวขวามาอีกประมาณสัก2 กิโลมีกระสอบ ปุ๋ยคุมตอไว้เลี้ยวมาตามนั่นแหละเลี้ยวขวาอีก
เนี่ยรอยใหม่ๆเลยครับพี่ซีครับ รอรอ
ที่แมนขน
รอ รอ
รอจนไปรอจนหายโอ้ ดูนี่เนี่ย เหยียบต้นไม้
ไลฟ์สดมันก็รู้ตัวสิไม่หรอกครับเพราะว่าเขาไม่รู้หรอกครับเขาคงไม่ดูหรอกเพราะคนกำลังขุดอยู่ไง ไม่เกี่ยวไลฟ์สดครับมันต้องมีคนโทรแจ้ง นะ ก็รอไง
ครับมา
รอไง
เดี๋ยวผมแชร์ มาวิ่งมาตาม มาถึงสามแยกมีสวนยางอยู่ข้างหน้าแล้วเลี้ยวขวา
รอไง รอจนหนีไปแล้วไง เนี่ยเปเนี่ยมีเปผูกนอนเนี่ย
เห็นเสาเล็กๆแล้วมีแผ่นป้ายไฟโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนไหมแบบนี้
เนี่ยเปเขานอนนี่ไง
ถ้าสามแยกตรงนั้นเลี้ยวขวาเลย
เนี่ยเปเขานอนนี่นะครับพี่ นี่110 ล้อเองครับเนี่ย110 ล้อกลับตรงนี้
มาเลยมาเลยมาเลยจุดนั้นเลย
รอครับรอจนหนีไปแล้ว นี่ครับเปนอนนี่ครับ เนี่ยเป FC นี่ นี่ไงแว่นนะพี่ FC ตอนที่มาก็คือเห็นกองคนนั้นอยู่
อ๋อนี่มันมีรอยรถ
ต้องให้เจ้าหน้าที่ดูละรถสีนี้
นี่เหรอ
เขาทำยังไง geolocation คืออย่างนี้
มันต้อง
นี่ไง เราเจอที่ครับ
ทำไมพี่ฟัง